สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมในช่อง Beble Channel นะฮะ และสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะฮะ วันนี้มีประกาศนะฮะกับอัปเดตวันที่ สิบ นะทุกคน มาดูอีเวนต์แรกกันก่อนดีกว่านะฮะมีแค่สองอันเองเหรอ ก็อีเวนต์แรกนะฮะ พาสเบียงฝึกฝนกำลังเปิดตัวในเร็วๆนี้ ก็อยู่ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ลูกบาศก์เสียเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ แล้วก็ได้ลูกบาศก์จากเลเวลนะฮะ เลเวลปกติอีก ห้าร้อย แล้วก็ได้ของยิบยิบย่อยๆที่เราฟาร์มได้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้คุ้ม อันนี้คุ้มสุดแล้วตอนเนี้ย นี่เลยทุกคน pass นี่เลย Cumulative Login Pass นะฮะ โห ได้คือได้ตั๋วสุ่ม สามสิบห้า ใบทุกคน แล้วก็ได้เพชรฟรีด้วยนะฮะ มาดูกาชาที่มาใหม่นะฮะ เป็นผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นยูจิฟ้านะทุกคน ผสานพลังไสยเวท อิตาริยูจิ แล้วก็มีการ์ดเพิ่มโอกาสนะทุกคนคำอธิษฐานจากอดีตนะฮะ ซึ่งเรามาดูความสามารถของยูจิฟ้าก่อนทุกคน ไปกันนะฮะ ในเซิร์ฟ Japan นะครับทุกคนผู้ชม ยูจิฟ้าจะเป็นตัว support นะฮะ support rank S มาดูความสามารถยูจิฟ้ากันดีกว่า ก็ skill หนึ่งนะครับคุณผู้ชม Fist Blow ทำ damage กายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูนะฮะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับทำ damage กายภาพ ร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู และก็เพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ก็ skill ที่สามนะทุกคนทำ damage สองร้อยห้าสิบ เป็น damage กายภาพนะฮะ สามฮิตด้วยกัน เพิ่มการฟื้นฟูเกจ Ultimate Skill นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn แล้วก็ Ultimate นะทุกคน ก็ทำ damage สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น damage กายภาพนะฮะใส่ศัตรู แล้วก็ทำการ stun ศัตรู หนึ่ง turn มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้ยน้อยมากเยอะสิบ damage เก้าร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ stun ยากมากเลยทุกคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ก็น้อยมากเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ของตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก turn ไม่ค่อยน่าสนใจทุกคน คือ skill โคตรแบบ basic เลย เป็นตัวที่ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ทุกคน ไม่ต้องไปเปิดเลยนะฮะ คือแบบ ไม่น่าเล่นเลย สักนิดเดียว ก็อัปเดตข่าวสารวันที่ สิบ เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม เออแล้วคุณแล้วผมเห็นคลิปนี้นะฮะ มาดูด้วยกันเลยนะครับ
インスピレーションが次々湧いてくるよ。おりゃ <laughs> 楽しもうよ。
โอ้โหทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับพี่ชาย
狡猾に行こう。
ภาพแตกจัด
呪いらしく、
เฮ้ยทุกคนมาฮิโตะเข้าแล้วนะ
人間らしく。
วันที่สิบนะผมเห็นในประกาศ
今ならできるよね。領域展開、自閉円丼か。呪術廻戦ファントムパレード。
บาเลโต มาฮิโตะนะฮะ ว้าว โอ้ เป็นอะไรน่าดีใจมากเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีกิจกรรมวันที่สิบ เพิ่มอีกนะฮะ ก็เป็นเหมือนกิจกรรมฮานามิตอนนี้เลยนะทุกคน ก็จะเข้าวันที่สิบเหมือนกันนะทุกคน ว้าว ตอนนี้ก็คือไมโตะ ก็จะเข้า เซิร์ฟเวอร์ global เป็นที่เรียบร้อยในวันที่สิบนะคุณผู้ชม อย่าลืม เก็บเหรียญไว้แลกกันด้วยนะครับ เอาละถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Beble นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารในเกม Jujutsu Kaisen Phantom Parade นะครับ แล้วเจอกันครับผม